อัปเดตข่าวสารเซิร์ฟ beta มาโดนปรับสมดุล มาดูที่อย่างแรกนะคะ skill ที่ 1 นะคะ ลดความเร็ว 90% 1 วินาที หากโดนเป้าหมายจะ stun 0.5 วิปรับใหม่เป็น stun เลยนะคะ 0.5 วินาทีแบบนี้เลยเนี่ยเห็นปะทุกคน เนี่ย เมื่อเราสะบัด skill ที่ 1 นะคะ จะทำการ stun เลยไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบติดสัญลักษณ์อะไรเลยนะคะ คือจะแบบใช้ skill 1ปุ๊บ stun เลยประมาณนี้โอ้โห ก็ถือว่าดีขึ้น ส่วน skill 2 นะคะ damage ก็เพิ่มขึ้นในส่วนของ damage ต้นนะคะ จาก 150 ถึง 275 บวก 0.5 AD ปรับใหม่เป็น 150 ถึง 300 บวก 0.4 AD แต่ว่าโดนลด AD ที่บวกเข้ามานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย และในส่วนของครั้งที่ 2 นะคะเนี่ย บวก AD ตอนที่โจมตีครั้งที่2นะจากบวก 1.0 ปรับใหม่เป็นบวก 0.8 ก็ลดลงเช่นเดียวกัน และส่วน skill ที่ 3 นะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับสมดุลและการ damage ลดลงไม่ใช่ damage cooldown ลดลงมาต้นเกมจาก 60 50 40 นะคะ ปรับใหม่เป็น 50 45 40 อ่ะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะงงนะคะว่ามันปรับยังไงแบบแตกต่างจากเซิร์ฟไทยยังไง อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวหญิงจะพาไปชม และนี่ก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟไทยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่า skill 1อ่ะมันจะ slow ประมาณนั้นค่ะ ถ้าสมมุติไม่ติดสัญลักษณ์เนี่ยเห็นปะทุกคนมันไม่ stun เลยนะเหมือนที่ปรับนะคะเนี่ยเห็นปะเมื่อหญิงสะบัดนะคะ ปกติแล้วมันต้อง stun สิ แต่ว่าอันนี้เซิร์ฟไทยค่ะยังไม่ปรับนะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลย และถ้าอยากให้เซิร์ฟไทย stun นะคะ คุณจะต้องใช้ skill 2 ตามด้วย skill 1เนี่ย มันถึงจะ stun ประมาณนี้ทุกคนสังเกตนะ skill 2ปุ๊บตามด้วย skill 1อันนี้ค่อยจะ stun ส่วนเซิร์ฟ beta นะคะ ไม่ต้องรอค่ะสังเกตได้เลยนะว่า skill 1สะบัดปุ๊บ stun เลย 0.75 ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ และน้องๆก็จะถามว่าพี่หญิงขาแล้ว ถ้าสมมุติใช้ skill 2 และ skill 1อ่ะมันจะ stun เหมือนเดิมหรือเปล่าคำตอบคือ stun เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวหญิงจะมาทดลองให้น้องๆดูนะคะสังเกตได้เลย skill 2 และ skill 1เนี่ยเห็นปะ stun ทุกคนเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ ส่วนตัวหญิงก็มองว่าก็ถือว่าดีนะใช้ skill 1ปุ๊บ stun เลยก็อาจจะได้อยู่ประมาณนั้น แต่ว่า damage ก็อาจจะหายลงไปนิดนึง แต่ว่าแลกมากับ cooldown ที่ดีขึ้นของ skill 3 ก็ถือว่าได้อยู่แล้วทุกคนละคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ